สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องOMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกันและก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆรวมไปถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ K-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาอัปเดตเรื่องราวของ LISA ในคอนเสิร์ตกันเป็นข้อความจาก LISA ส่งถึง BLINK ทุกคนลิลลี่ทุกคนนั่นเองนะครับบอกเลยว่างานนี้ซึ้งมากๆไอ้เต้าคลั่งรักของเรานะครับเขานับวันด้วยเป็นอะไรที่เก๋มากๆแล้วก็เป็นอะไรที่ใส่ใจเป็นคนที่เก็บรายละเอียดเก็บเล็กผสมน้อยของจริงเลยนะครับใครได้ LISA เป็นแฟนเนี่ยคือจะโชคดีมากๆแน่นอนเพราะกับ BLINK เนี่ย LISA ก็คือนับวันว่าเรานั้นรู้จักกันมากี่วันกันแล้วนับแบบละเอียดยิบเลยนะครับแถมจดไว้ในโทรศัพท์ด้วยก่อนที่จะจบคอนเสิร์ตเนี่ยสาวๆก็จะมาพูดความในใจพูดถึงแล้วก็ขอบคุณ BLINK ทุกคนนะครับเพราะว่านี่ก็ถือว่าเป็นการเดินทางที่ยาวนานมากๆในส่วนของ World Tour นั้นเนี่ยก็คือ1ปีกว่าๆเลยกับการ World Tour ในครั้งนี้ที่เดินทางไปรอบโลกเพื่อที่จะไปจัดคอนเสิร์ตเจอกับ BLINK มาทั่วประเทศทั่วโลกมาหลายเมืองแล้วด้วยนะครับมีทีมงานต่างๆมากมายที่เดินทางไปด้วยกันได้เจอคนใหม่ๆได้เจอคนรู้จักได้เจอคนที่คุ้นเคยต่างๆมากมายทั้งในวงการเดียวกันแล้วก็วงการอีกหลายๆวงการเลยนะครับที่มาหา LISA เชื่อเลยว่านี่จะเป็นอีกหนึ่งความทรงจำที่โคตรจะดีเลยของ LISA แล้วก็ Blackpink รวมไปถึงแฟนๆทุกคนด้วยอย่างน้อยเนี่ยถึงแม้เราจะไม่ได้บินตามไปดู LISA กับ Blackpink ทุกประเทศทุกเมืองเลยแต่เราก็ได้อัปเดตตลอดนะครับผ่านทางโซเชียลมีเดียต่างๆเหมือนกับเราเนี่ยได้ไปดูคอนเสิร์ตกับ Blackpink มาทั่วโลกแล้วเหมือนกันก็เป็นการเดินทางร่วมกันระหว่าง LISA และก็แฟนคลับ Blackpink และก็แฟนคลับที่ยาวนานมากด้วยและก็เป็นการยาวนานเหมือนกันนะครับกับการร่วมเดินทางกันมาตั้งแต่รู้จักกันวันแรกที่เดบิวต์จนถึงในตอนนี้7ปีแล้วนะครับที่อยู่ด้วยกันมามันเป็นความทรงจำที่ดีโคตรๆเลยก็ว่าได้ LISA เนี่ยถึงกับบอกเลยนะครับว่าจดไว้ในโทรศัพท์จดไว้ในโน้ตดังนั้นเนี่ยการที่จะพูดก็คือต้องไปเอาโทรศัพท์มาก่อนไม่งั้นเนี่ยจะลืม LISA บอกกับทุกคนเอาไว้นะครับว่าหนูได้จดโน้ตมาด้วยไว้ในโทรศัพท์ของตัวเองเพื่อไม่ให้ลืมค่ะพูดไปก็อ่านมือถือตัวเองไปเลยครับพี่ใหญ่จีซูเนี่ยก็เกาะไหล่ LISA โอบน้องเอาไว้แล้วก็ชะเง้อมองโทรศัพท์ด้วยแล้วก็ยิ้มตามไปด้วยนะครับไม่รู้ว่า LISA เนี่ยจดไว้เป็นภาษาอะไรภาษาเกาหลีภาษาอังกฤษหรือว่าภาษาไทยถ้าเป็นภาษาไทยเนี่ยพี่จีซูอ่านออกได้ยังไงนะครับก็เป็นอะไรที่โดนแซวไปแล้วหนึ่งแต่เชื่อเลยว่าเขาสัมผัสกันได้ผ่านทางความรู้สึกเพราะว่าอยู่ด้วยกันมานานผูกพันกันมานานมากมายความรู้สึกก็น่าจะเป็นความรู้สึกเดียวกันเลยนะครับที่อยากจะขอบคุณ BLINK LISA บอกว่าเราเนี่ยอยู่ด้วยกันมา 2,500 กว่าวันแล้ว LISA เนี่ยนับมาเลยนะครับแล้วก็บอกด้วยว่าถ้าหากไม่มี BLINK ทุกคนเนี่ยก็คงจะทำไม่ได้แล้วแบบนี้แล้วก็ไม่ว่าอากาศจะเป็นยังไงจะดีหรือไม่ดีวันไหนจะแย่ขนาดไหนก็ตามหรือว่าจะดีแค่ไหนก็ขอบคุณ BLINK ทุกคนเลยที่คอยให้กำลังใจ LISA เสมอมาขอบคุณที่ทำให้ช่วงอายุ 20 ปีของ LISA เนี่ยเป็นช่วงที่เปล่งประกายเป็นช่วงที่ดีที่สุดสมบูรณ์ที่สุดและเป็นช่วงที่น่าจดจำที่สุดนั่นเองนะครับฟัง LISA พูดแล้วก็ได้แต่แบบเฮ้ยยายหนูคือน่ารักมากรัก BLINK สุดๆรักทุกคนเลยนะครับรัก member รัก BLINK นั่งนับวันแบบนี้เนี่ยทุกคนก็คือเอ็นดู LISA สุดๆไม่คิดว่า คนคนหนึ่งที่โด่งดังระดับโลกเนี่ยเขาจะรักแฟนคลับได้มากขนาดนี้นะครับ ใส่ใจรายละเอียดทุกอย่างเก็บทุกเม็ดเลยจริงๆ แฟนๆเนี่ยที่ได้ฟัง LISA พูดแล้วเป็นยังไงกันบ้างซึ้งน้ำตาแตกเลยหรือเปล่านะครับ บางคนเนี่ยไหลพรั่งเลยตั้งแต่ประโยคแรกที่ LISA พูดแล้วคอมเมนต์มาบอกกันได้เลยนะครับ จะไปต่อหรือไม่ไปต่อยังไงก็ตามเราเชื่อว่านี่คือการเดินทางที่ดีมากๆ มันเยี่ยมมากๆเลยกับการร่วมเดินทางกันมาระหว่าง LISA แล้วก็แฟนคลับนั่นเอง นี่ก็เป็นข้อความของ LISA ส่งตรงถึงบลิงทุกคนนะครับ 2,500 กว่าวันที่อยู่ด้วยกันมา LISA ไม่เคยลืมและรักทุกคนเสมอ เชื่อเลยว่าแฟนๆก็รัก LISA เสมอเหมือนกัน นี่ก็เป็นเรื่องราวที่เรานั้นนำมาแชร์นะครับ ใครมีความคิดเห็นยังไงเม้นต์กันมาได้เลย คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปแล้วกลับมาเจอกันใหม่คลิปต่อไป ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ อันยอง